ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานั้น เดินทางมาเที่ยวในเขตอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ว่าผมเองจะบอกท่านเนี่ยว่าในแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอน้ำหนาวเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมาก ผมอยู่ใกล้ๆกับท่านด็อกเตอร์นะครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อเลยครับท่านด็อกเตอร์ครับ
สวัสดีครับครับ ครับผมชื่อวิสันโคสิตานนท์นะครับ
ครับ
ตำแหน่งก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
อีกตำแหน่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนาวโดยตรงก็คือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ครับ
โอ้
สองตำแหน่ง
สุดยอดเลยเราเริ่มกันที่อุทยานธรณีก่อน
ครับครับ
ถ้ามาเที่ยวในเขตอำเภอน้ำหนาวเนี่ยครับท่านดรขอสักสามที่มันน่าสนใจตรงไหน
ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า
ครับ
อำเภอน้ำหนาวเนี่ยนะครับนอกจากความสวยงามทางธรรมชาตินะครับป่าที่อุดมสมบูรณ์
อ่า ครับ อ่า
รายล้อมไปด้วยอุทยานแห่งชาติถึง5แห่ง
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็อยู่บนสันเขานะครับที่มีความอากาศหนาวเย็น
ครับ ครับ
นะครับแต่คนยังไม่ค่อยรู้จัก
อ่าใช่ใช่ตรงนี้สำคัญ
นอกจากนั้นก็ความสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือความสำคัญทางธรณีวิทยา
ครับ อ่าอันนี้สุดยอด
ครับ มันเกิดจากที่แผ่นโลกภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยนะครับมันเคลื่อนตัวเข้าหากัน
ครับ อ๋อฮะ
โดยทำให้ทะเลตรงกลางมันโดนยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดินน้ำหนาว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ได้ไงเพราะเราเห็นฟอสซิลสัตว์ทะเลในยุคนั้นนะเต็มไปหมดเลยที่น้ำหนาวเราก็รู้ว่ามันเคยเป็นทะเลมาก่อน
อ๋อครับ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นที่น้ำหนาวเนี่ยนอกจากความสวยงามความธรรมชาติแล้วนะครับเรื่องอากาศดีแล้วนะครับ
ครับ อากาศดี
แล้วยังมีความคุณค่าทางวิชาการก็คือเรื่องธรณีวิทยาที่มีความมหัศจรรย์
อ่า มาเที่ยวธรณีวิทยาท่านดรลองบอกสักสามที่ว่าที่ไหนที่เราจะไปสัมผัสได้แล้วเห็นได้แบบชัดเจน
ครับ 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 อ่า ครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปก็จะชอบความสวยงามนะครับก็นำ
อ่า อ่าใช่
อันแรกเลยก็คือน้ำตกตาดใหญ่
ครับ เอาอันนี้สุดยอดผมไปมาแล้ว
นะครับครับที่เป็นน้ำตกที่เกิดจากชั้นหินตะกอนเป็นร้อยล้านร้อยล้านชั้นเลยนะ
ครับอันนี้ท่านต้องไปนับนะครับเพราะว่าท่านดรบอกว่ามันเป็นแผ่นหินซึ่งมันมีน้ำไหลมานะครับแล้วคุณลองไปนับแผ่นหินได้กี่แผ่นนะท่านดรครับ
ครับ ครับ <laughs> ฮะฮะ ฮะ ฮะ 200 ล้านชั้น
200 ล้านชั้นนะครับนับ
ฮะเราประเมินได้เพราะว่ามันเกิดจากหิน
อ่า ครับ
ที่มีอายุขนาดนั้นนะ
เอาอันนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ยเขาบอก
ฮะ จุดที่สองก็คือเป็น
มันต้องนั่งรถไป
ครับคือน้ำตกตาดใหญ่เนี่ยสามารถมีมุมมองถึงสี่มุมมอง
นั่งรถชาวบ้าน เออ สี่มุมมองหนึ่ง
ครับ หนึ่งก็คือดูด้านบนดูหิน
ดูหินสอง
ครับ สองก็ดูด้านไกลดูมองไกลๆมองเห็นน้ำตกมา
อมองไกล สาม
สามก็คือมองเข้ามาใกล้หน่อยเห็นน้ำตกที่มันไหลลงมา
อ๋อสี่
สี่ก็คือลงไปข้างล่างนะครับเห็นน้ำที่มันตกลงมากระทบพื้นเจอแอ่งครับแค่จุดเดียว
อันนี้แค่สี่จุดบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปน้ำตกตาดใหญ่นะเขาบอกมีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งท่านดรก็บอกไว้ว่าแผ่นดินมันยุบนั่นคือ
ครับ ครับ อ๋อครับ แคนยอนครับ
นี่เขาบอกมันสุดยอดมาก
ครับลักษณะมันจะคล้ายๆแกรนด์แคนยอนที่อเมริกาแต่ว่ามันจะเล็กกว่า
ๆครับ อืม ครับ
นะครับก็ไปเกิดจากแผ่นดินนะครับที่มันยกตัวขึ้นมาจากการชนเปลือกโลก
อ่ะ ครับ
แล้วก็เกิดพังทลายทรุดตัวลงไป
เออ
ก็เกิดเป็นหน้าผานะครับที่มีความมหัศจรรย์ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเป็นยิ่งนักยิ่งถ้า
ครับ อืม ครับ
มาตอนฝนตกจะเห็นน้ำตกสองสาย
เออ อ๋อมันไหลลงมา
นะครับไหลลงมาครับ
อันนี้นะครับเขาเรียกว่าแคนยอน
ตื่นตาตื่นใจมาก แคนยอนน้ำหนาว
แคนยอนน้ำหนาวนะครับทีนี้เราพูดถึงฮะเขาบอกว่าถ้ามาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวเนี่ยนะครับสัมผัสอากาศหนาวแล้วเขาบอกว่าต้องพักโฮมสเตย์ครับท่านดรครับ
ครับครับ ฮะ ใช่ครับ ครับ
คืออย่างนี้ครับ
น้ำหนาวเนี่ยทุกสำหรับเพชรบูรณ์เนี่ยคนจะรู้จัก
ครับ
เขาค้อทับเบิก
อ่าครับ
นะแต่ตรงนั้นเนี่ยเราพลาดไปเราปล่อยให้ธรรมชาติโดนทำลาย
อ่า ครับ
นะครับเป็นโรงแรมขนาดใหญ่เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่เป็นนัก
ครับ
เป็นนายทุนอะไรต่างๆขึ้นมา
อืม
ที่เรียกว่าอย่างทับเบิกก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสลัมไปแล้วนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกว่า spoil ไปหมดแต่ว่าน้ำหนาวเนี่ย
ครับ ที่น้ำหนาว
เราใช้บทเรียนต่างๆที่เราได้มา
อืม
เราจะให้น้ำหนาวเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับอนุรักษ์อืม
ไม่ให้มีการแสดงอาการใหญ่แล้วก็ที่พักก็จะเป็น
ครับ
เป็นแบบโฮมสเตย์
เป็นโฮมสเตย์ครับ
ทำโดยการโดยชาวบ้านอะไรต่างๆไม่ให้มีการรบกวนธรรมชาติการท่องเที่ยวก็จะเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่ง
โดยชาวบ้าน ครับ อืม
ที่ไม่ใช่เป็นแบบเขาค้อและทับเบิกนะครับอันนี้เราจะอนุรักษ์ความสดของธรรมชาติเอาไว้เรียกว่าเที่ยวแบบดิบๆครับ
ครับ ครับอันนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมมาถ้าเผื่อมาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวนะครับมาพักโฮมสเตย์นะเขาบอกมีถึง40แห่ง
ครับ ครับ
แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าแต่ละแห่งของโฮมสเตย์เนี่ยในยามเช้าเนี่ยเมื่อท่านตื่นขึ้นมาเนี่ยจิบกาแฟ แล้วทานข้าวต้มท่านดรฮะมันมองเป็นลักษณะเป็นหุบเขาที่มันล้อมรอบด้วยขุนเขา
ครับใช่ครับ อ่า อ่า
มันคล้ายๆอ่างกระทะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับงั้นเชิญชวนเลยฮะสุดท้ายเชิญครับ
ครับก็อยากจะให้พวก พี่น้องประชาชนเที่ยวได้มาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คืออำเภอน้ำหนาวนะครับที่มันมีทั้งความสวยงามความมหัศจรรย์รวมอยู่ในที่เดียวกัน
แล้วก็นักท่องเที่ยว ครับ ครับ
นะครับบางแห่งเนี่ยจะสวยงามแต่ไม่มหัศจรรย์
อืม
บางแห่งมหัศจรรย์แต่ไม่สวยงามแต่ที่นี่มีทั้งสองเรื่อง
เออ ครับ
รวมอยู่ในที่เดียวกันที่บนแผ่นดินน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้ครับ
ครับ สวยงามและมหัศจรรย์นะครับมาเที่ยวได้ที่อำเภอน้ำหนาวแล้วคุณจะรู้ว่ามันอยู่ในแอ่งกระทะซึ่งคุณไม่เคยเห็นมาก่อนครับขอบคุณครับท่านดรครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ